ด็อกเตอร์นะครับเจ้าอาวาสวัดเวฬุวันนะครับตำบลนิคม ครับทุกรูปนะครับ เรียนท่าน พัฒนาอันแรกนะขอนะครับกราบเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับท่าน เมืองทอง ไปกินกาแฟร้านนายอำเภอศรีรา ที่ข้ามฟากที่ชลบุรีในอำเภออะไรนะครับ ครับท่านณชาพงษ์ภูจอมขำท่าน ปลัด สาวดีจันดีท้องถิ่นอำเภอ ท่านประมงอำเภอ ท่านสวัยสิงห์คอนเกษตรอำเภอครับคือบรรยากาศอย่างนี้นะครับ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
และท้องถิ่นนะคะผู้นำท้องถิ่นโดยนายวินยูขันผงนายกเทศมนตรี ชุมชนนะคะท่านวสันต์ชิงชนะนะคะ
ไม่ยากหรอกเรื่องนั้นน่ะ
ได้กล่าวพบปะและบายแนวทางการดำเนินงานพัฒนาชุมชนของปีงบประมาณ 2565 ขอ
อืม
ในจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ก็โชคดีนะครับอย่างจังหวัดสุรินทร์ที่ผมอยู่ก็มีแค่แปลงเดียวนะครับที่นี่เป็นผมสงสัยไม่ได้มาเป็นผู้ตรวจนะฮะ ลาออกไปแล้วฮะ มันเยอะเนาะนะครับงานเยอะนะครับก็ของผมที่ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอีก640นะครับกับ 1,300 กว่าแปลง เลยฮะนะครับ เพราะว่ามันงาน ราชการมันมีเอกสารนะครับของท่านในที่สองของประเทศนะ กาฬสินธุ์เยอะที่สุดแล้วก็ชื่นชมนะในความสำเร็จในความพยายาม1 ปีที่ผ่านมานะครับมายแต่ก็เราก็ร่วมช่วยกันนะครับทั้งภาคราชการภาคี นะครับทางชุมชนทั้ง อะไรฮะโรงเรียนทั้งเอกชนนะครับต่างๆเห็นภาพของความสำเร็จนะครับต้องการสานต่อศาสตร์ของพระราชาเห็นผลนะครับ ทางท้องถิ่น นะครับท่านนายกนะอย่างที่ขุดดินขุดสระแล้วก็ไม่มีน้ำนะครับ แล้วก็เราก็จะยิ่ง ท่าน ปลัดกระทรวงนะครับซึ่งเป็นท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมการนี้นะครับแล้วก็ท่านต้องการที่จะสานต่อศาสตร์ของพระราชานะครับในการที่ ดำเนินการท่านก็ทำโครงการ เขาเรียกอะไรนะครับ เขตพัฒนาเขตเศรษฐกิจ ในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนท่านอธิบดีสมคิดจันทมฤกนะครับท่าน ก็ สามมอบหมายกำชับให้ผู้ตรวจราชการกรมต้องลงมา ติดตามสนับสนุนนะครับ ในพื้นที่นะครับช่วยกันเพื่อที่จะให้ เห็นภาพของความสำเร็จที่เกิดขึ้น ขอมาเยี่ยมชมนะครับมาชื่นชมนะครับ ได้นำเชื่อ เกษตรนี่เขาคงไม่ได้ปลูกทุเรียนนะครับ
มันจังสิอยู่ นี่ก็คือเขามีขั้นตอนคือต่อไปเขาก็ลองมาทดลองย่ำขี้ย่ำโคลน นี่แหละขี้ควาย
วันนี้ โคกหนองนาเป็นส่วนที่ผมเองก็เฝ้ารอครับท่านครับ เพราะว่าผม
เนี่ย คือสมด็อกเตอร์นะพอโยนไม้ตุ๊บรับแก่กล่องเลยเนี่ย เป็นน้องนุ่งที่ดูแลรู้จักกันมานาน แล้วก็เป็น fighter ในเขตโคกหนองนาตอบโจทย์ในเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คน อันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญ ภารกิจที่สำคัญ กรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจที่สำคัญก็คือการท่านมีโรงเรียนท่านสอนคนให้รู้จักวิชาชีพ